สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้น้องบีเลิกงานเร็วไปร้านเวียดนามมาไปซื้อปลาทู อยากกินปลาทูนะเพื่อนนะ เดี๋ยวบีให้ดูว่าไปซื้ออะไรมาบ้างนะเพื่อนนี่พริกขาวพริกแห้งอ่ะ พี่ พี่ไม่ไปซื้อร้านนั้นนะเพื่อนนะอันนี้ร้านใหม่ ร้านที่เขาบอกว่าเก็บตังค์อีนี่หน่อยแบบเนี้ยเพื่อนเออเรียกลูกค้าว่าอีนี่ได้ไงไม่เข้าค่ะเลิกเข้าอันนี้อันนี้เขา อ่าร้านใหม่นะเพื่อนนี่ พริกแห้ง หนึ่งยูโรห้าสิบนะเพื่อนถูกนะเพื่อน ซื้อมา ซื้อมาไว้นะ ใหญ่ๆยาวๆกล้วยกล้วยกับ จะเอามาทำกล้วยทอดนะคะเพื่อน ซื้อมาสองอันพอไปกินเยอะจะมาทำกล้วยเค้ก บีไปไม่ใช่ไรนะบีอยากกินเอ่อ อะไรอะ ซุปมะเขือบีก็ไปซื้อมะเขือมาเพื่อน มะเขือ ซื้อมามันไม่มันไม่สวยแล้วนะเพื่อนมันเหี่ยวเหี่ยวอย่างนี้นะแต่มันก็คงจะกินได้มันกินได้เลยเลือกอันสวยๆมา เขาขายกิโลละเจ็ดบาท อันนี้ อันนี้สี่บาทแปดสิบ อยากกินซุปมะเขือนะเพื่อน ร้านเขามาเปิดใหม่พี่เพิ่งไปครั้งแรกนะเพื่อนนะ กลืนบานนั้นนะ กล้วยกิโลละหนึ่งยูโรหกสิบสามเซนต์ แล้วพี่ก็ซื้อ ปลาหมึก ปลาหมึกเขาขาย เจ็ดยูโรเก้าสิบเก้านะเพื่อนนะ กุ้งสิบ สิบเก้ายูโร ตัวใหญ่ๆวาสนาก็จะได้กินแค่ของแช่แข็งนะคะเพื่อนเนาะ What is this? อันนี้อะไรอะ Fish ปลา ปลาอะไรสิบบาท โอ้เป็นเพื่อน ปลาอันนี้ ปลาสลิด เขามีไข่ด้วยนะเพื่อนเห็นไข่ไหมนี่ เห็นไข่ไหม ปลาสลิด สิบบาท สี่สิบ สี่สิบเก้าเซน แปดขีด ไม่ชอบกินปลาสลิดนะเพื่อน อันนี้ ปลาทู <laughs> อยากกินปลาทูนี่เพื่อน ปลาทูสดเนาะเดี๋ยวพี่จะเอามาทำปลาทูนึ่งไม่รู้ว่าพี่ทำเป็นไหมนะเพื่อนนะ แต่ก็จะทำนะเพื่อนหักคอใช่ไหมเขาให้หักคอมันเนาะเออเราไปนึ่งใช่ไหม เห็นเห็นปลาทูแล้วนะเพื่อนเห็นปลาทูแล้วก็นึกถึง นึกถึงเพื่อนนะเออนางนางอยากกินปลาทูนะแต่นางไม่ได้กินนะเพื่อนนางก็เลยไปกินเกาเหลาเนาะ เออเกือบตายเพราะเกาเหลานะเพื่อนเดี๋ยวบีพูดเพื่อนบีบีนะที่อยู่ในเกาะนะเออนางอยู่ในเกาะใช่ไหมก็หาอะไรกินยากใช่ไหมเพื่อนแต่นางก็อยากกินแต่ปลาทูนะปลาทูมันหายากนี่บีกินได้เพราะบีหาซื้อได้เนาะเพื่อนเนาะเออทีนี้นางก็โดนผัววางยานะเพื่อนไม่รู้จะวางให้ปลิดชีพไหมเออแบบนี้นะเพื่อน <laughs> ว่าวพื้นว่าวพื้นนางนิดนึงเล่าสู่กันฟังนะเพื่อนทำอะไรก็ต้องระวังนะเออไม่รู้นางไปแอบหยอดมงหยอดหวานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไปหยอดหวานที่ไหนหรือเปล่าแล้วผัวไปแอบ เอา Google แปลหรือเปล่าหรือว่าให้ Siri แปลก็ไม่รู้นะเพื่อนเนาะ ทีเนี้ยนางก็ นางก็เอาน้ำยา เขาเรียกอะไรไฮเตอร์เนาะเพื่อนแค่ไฮเตอร์ใส่ไว้ในขวดแล้วผัวก็ไปกรอกน้ำน้ำเพื่อนนั้นแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นนะเออทีนี้อะไรรู้ไหมเกือบตายใช่ไหมเพื่อนเออผัววางยา <laughs> ทำไม นางก็กินเกาเหลาเพื่อนทีนี้ผักไทยใช่ไหมนางอยู่เกาะใช่ไหมผักไทยก็หายากอะไรอย่างเงี้ยเออนางก็ไปได้ผักไทยมานางก็ทำเกาเหลากินใช่ไหมอันนี้เรื่องจริงนะเพื่อนไม่ได้พูดเล่นนะเรื่องจริงแล้วทีเนี้ยนางก็นั่งกินเกาเหลาใช่ไหมกินเกาเหลาด้วยความอร่อยอร่อย <laughs> พูดแล้วก็ขำนะเพื่อนขำได้เนาะเออนินทาเพื่อนตัวเองนะ ทีนี้นางก็ชอบโทรมาระบายให้บีบีฟังนะเออเรื่อง เรื่องชงเรื่องชู้อะไรอย่างงี้เนาะเออไม่รถ ซี เอ็น นะเพื่อนรอดูว่านางจะพูดไหมบีก็ไม่รู้หรอกบีเห็นแต่บอกบีบีว่าอ่าโดนผัววางยาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนเออ นี่ผัวแอบไปให้ซีรงซีริแปล Google อะไรก็ได้เนาะเพื่อนเนาะเดี๋ยวนี้มันแปลได้หมดใช่ไหมไม่ใช่เขาแปลได้เขารู้แล้วเขาก็เลยวางยาใช่ไหม บีไม่รู้เนาะรอดูว่าว่านางจะมาพูดไหมเพื่อนเนาะ รอรอฟังว่ามันเป็นอะไรเนาะเพื่อนเนาะเห็นแต่เห็นแต่โทรมาบ่น พี่เขาชอบโทรมาระบายโทรมาบ่นอะไรเงี้ยให้บีฟังเยอะเลยเออไม่รู้จะสงสารหรือสมน้ำหน้าดีเนาะเพื่อนเพราะว่าเออชอบหยอดหวานหยอดหวานไปทั่วเล่นๆก็จริงนะเพื่อนเนาะบางคนเขาก็ไม่คิดว่าเราเล่นใช่ไหมเออหรือผัวอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างใช่ไหม แล้วก็เปลงเนี่ยเขาเขาไม่คิดว่าเราเล่นก็ได้ใช่ไหมเออ แบบเนี้ย เขาก็เลยจัดสาวางยานี่ เป็นยังไงล่ะ ไปแล้วนะเพื่อนเออนินทานานเดี๋ยวนางไม่ได้ยินนะอย่าไปบอกนางนะเพื่อน <laughs> อย่าไปบอกนางนะว่าน้องบีนินทาไม่ได้นินทาหรอกเพื่อนเราสู่กันฟังเนาะอืมทำอะไรก็ระวังนะเพื่อนรักตัวเองไม่ใช่ซีซัวไปทำให้เขาวางยงวางยาเออ ไม่ใช่เขาจะหาเมียใหม่บ่เนาะไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ